คืออ่านเธอแหละก็คือตลกเลยก็คือขำกันเลย แต่พอไปดูคอมเมนต์นะคะไปดูคอมเมนต์ที่แบบเพิ่นคอมเมนต์บางครั้งก็รู้สึกว่าแบบสะเทือนใจเบาๆเนอะมันเป็น Facebook ส่วนตัวของแอดมินไหมคะ
แม่นค่ะ
บางคนเพิ่นก็มาบอกว่าจะเศร้าติดตามแล้ว บ่โอเคเลยบ่ปลื้มเลยที่เป็นแบบนี้ ก็คือ เจตนาของเฮาว่าเออไหนๆมื้อนี้อายก็ว่างแล้ว และเฮาก็ตั้งใจจะไลฟ์อยู่แล้ว
แม่น
ตอนหัวคลิปอะค่ะ ก็เห็นอยู่ว่าอายเพิ่นโทรมาว่าเอ้ยฮอดใส่แล้ว เฮาดีใจด้วยซ้ำที่อายชวนหลินกีฬา แล้วพอมันมาเป็นแบบนี้ถ้ามันเจอแบบนี้บ่อยๆ ถ้าเจอคนที่ไม่เข้าใจบ่อยๆ มันอาจจะท้อได้เด้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องขอบคุณ FC เพิ่นที่เป็น FC ที่เพิ่นเฮาเข้าใจเนาะ
แม่นค่ะ บางคนถ้าเป็น FC แต่โดนบ่สมควรไปทักแชทส่วนตัวหรือว่าอีหยังแอดมินเนี่ยค่ะ อันนี้หนูขอย้ำอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ถ้าเป็น FC อีหลีหันสิเข้าใจค่ะว่าพวกแอดมินเพิ่นดีกับพวกหนูส่ำใดค่ะ
อุ้ย
ไม่ได้โชว์ปะคะ
ฉันจะร้องไห้แล้ว
เอาผมมาเสร็จเลย
ซับน้ำตา
คือ ซัมวาก็จังเขตกับปีเนี่ยค่ะถ้าเป็นแบบอายุซัมปล่อยเนาะก็ซัมวาเป็นลูกแทบจะเป็นลูกสาวกับลูกชายได้เลย คือจังแอดบีกับแอดพิมนี่ก็ซัมวาเป็นอ้ายเอ้ยเป็น
เหลือกับน้องพี่กับน้อง
เอ้ยกับน้องได้เลยค่ะ มันบ่มีอีหยังที่แบบว่า เข้าไปในทางทิศทางแบบนั้นเลย
แม่นค่ะ
แล้ว FC ที่คนที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบมีคำถามอย่างแบบเนี้ยค่ะก็เลยอยากจะมายืนยันที่ว่าอย่าไปคิดเลยค่ะคัน FC ผู้นั้นบ่แม่น FC เฮากับปล่อยเพิ่นไปซะเนาะ ปล่อยเพิ่นไปคือแสดงว่าเพิ่นบ่ได้ฮู้จากเฮาหาคนเลยเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
เฮาเริ่มมานำกันหาคนเฮาเป็นหยังเฮาสิไปแบบว่าไปคือจังซั่นเนาะค่ะ แบบอย่างเช่นพี่ แอดบีเนี่ยค่ะ สมควรแบบมีฝรั่งหรือว่ามีต่างชาติแบบนี้
<laughs> มี FC บอกว่ารีวิวแอดบีแน่ <laughs> รีวิวแอดบีเออ
เพิ่นก็เป็นคนตาหักค่ะ เป็นคนตาหักเขาแบบนี่ค่ะนี่ อันบางเทื่อเพิ่นก็ถอนหนูนี่แหละค่ะเพราะว่าหนูเอาแต่ใจเนาะ
เออแมนตีต้องตี
<laughs> แม่นค่ะหนูสิเป็นคนแบบว่า เวลาเพิ่นทักไปถามแบบว่าว่างบ่แบบนี้หน้าค่ะเนี่ยหนูสิแบบอ๋อมื้อนี้มีเรียนเพิ่นก็เริ่มท้อล้านหน้าค่ะ อย่าสุไปว่าเพิ่นตอกค่ะแบบเพิ่นดูแลพวกที่หนูมาตั้งแต่ยังมันมีปียเขตพุ่นเนี่ยค่ะ ดูแลมาตั้งแต่หนูมาอยู่น้ำเส้นพุ่นค่ะนี่ค่ะพวกพี่ๆนี่เพิ่นก็สิคอยบอกเนาะค่ะ
เบาเฮงแต่เบาน้อยอยู่เนาะ
เออเห็นเบาๆหน่อยเห็นเถียงไผกับบ่ได้
แม่เราบ่ค่อยเว้าได้ค่ะ ปกติ
แม่นคือจังแอดปล่อยกับแอดพิมพ์กับบ่ค่อยเว้า
บ
บอบ่ค่อย่เบากับไผเลย
เลยค่ะบ่ถ้าทุกคนเห็นก็สิสองคนทั้งหลังแห่งบ่เว้าค่ะ
หนูเป็นคนเงียบๆเลยค่ะเงียบ
เงียบเงียบสุดก็คือแอดปอยค่ะกับแอดพิมพ์ค่ะ
แม่นท่านแบบว่ามีข่าวแบบแต่แอดบีกับเขตมันนี่น่ะบ่ฮู้เฮาสิตอบจังไดเลย
อุ้ยน้องหงหายเร็วปานนี้นะ
<laughs>
เนาะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดเลย
ตอบบ่ได้เลย
แมน
เนี่ยขออ่านเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยอีหล่าถ้า FC เพิ่นไปอ่านนะอย่าแบบอย่าให้เพิ่นซ่านะเอาลองอ่านให้เพิ่นฟังให้นี่ อีหล่า
นี่ค่ะนี่หนูได้อ่านคอมเมนต์นี่หนูแบบตกใจเลยเป็นหยังแสดงว่าเขาบ่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะนี่เขาว่าน่าสงสารอีหลานะถ้าโดนแอดเอ้ยถ้าโดนอ้ายกับแอด หักหลังนี่1 2นี่2 1อยู่ออกมาเป็นใน
เพิ่นบอกเป็นใน
เป็นในอีหยังน้อ
ซ่องใดก่อคะ
ฉันบอกเลยว่าผู้
มี2เมก2 7 2อูไล2อยู่เลย
ช่อง
อ่ะ2 YouTube
ช่องนนซี่กับมี่
เออ
ช่องนนซี่เฮาสิบอกเฮาบอกเลยค่ะเฮาสามคนเลยค่ะสิหักหลัง
แมน
บ่มีหรอกค่ะบ่มีเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
บ่มีเรื่องสิหักแล้ว
อย่าคิดไปหลายเนาะ
แมนค่ะแมนเพิ่นดูแลมาก มีแต่พวกที่นู่นนี่ล่ะสิฮักหลังเพิ่น
เอา
เอาดูว่าพี่ค่ะ
เดี๋ยว
อ่านอีกจะคอมเมนต์เอาอ่านจะคอมเมนต์ให้เพิ่นนะเพิ่นฟังนะ
เพิ่นว่ามีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ อ่านเพิ่นว่าปีเขาฉลาดนะเขาตาสว่างน้องเจ็บ FC ก็เจ็บไม่ปลื้มเอาที่สบาย เด้ออ้าย
เอาที่สบายใจเด้ออายอ้าว
อีหยัง เอาที่สบายใจเด้ออ้าย
อีหลาเจ็บหยังบอกเพิ่นบอกไปเลย
หนูเจ็บยังค่ะ หนูยังมันเจ็บค่ะอยู่
มีคนเหยียบยังวะ
บ่หนูขึ้นรถเมล์เขาเหยียบตีนหนูอยู่
เออ เออก็เลยเจ็บบังหานะ
แม่นค่ะแม่นอันนั้นหนูก็เจ็บคือกัน อันนี้คือหนูบ่สบายใจเพื่อนหนูอยู่บักไกลนึงค่ะสายไหมหนูมาพี่หนูมาหาพวกพี่ๆอยู่บริษัทพี่หนูบ่สบายใจอีหลีค่ะหนู
เกรงใจพี่บีเนาะ
สิตนเพิ่นเนี่ยค่ะเพิ่นเป็นซึมๆซึมเบิดมือค่ะมื้อนี้ จากที่พี่ๆแบบเขาแอบบอกมานะค่ะ
บีก็ตกใจค่ะต้องถามว่าพี่บีก็ตกใจเพราะว่า มันบ่มีแววอีหยังเลยเนาะ
เพิ่นบ่เคยแบบมีถือดราม่าแบบนี้อีกเทื่อถ้าเป็นหนูถือดราม่านี่หนูอันนี้หนูบ่ว่าเพราะว่าหนูถือมาหลายละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพี่ๆแอดมินหนูก็ยอมบ่ได้คือกันค่ะ
มุ้ย
มุ้ย
ผู้ไปหักแอดมินไป
ว้า เฮ้ย
ยังก่อนค่ะ
ฉันขอฟอนออมเธอได้บอกฉันขอฟอนออมเธอได้ไหมขอฟอนออมเธอได้ไหม
บ่ค่อยเว้านั่นค่ะทางหลัง
เอา
บ่ค่อยเว้า
บ่ค่อย
ฉันลืม keep character วะ
เอา
เพิ่นบอกว่าแอดบีอย่าฝ่าปล่อยมือน้องเด้อ
บ่ปล่อยดอกค่ะ
แม่ค่ะแล้วกลุ่มใหม่ ไม่
ทักไปบอกมีหยังเพิ่นก็ทักไปบอกหนูค่ะอย่างเช่นมีงานนี่เพิ่นก็สิทักไปบอกในไลน์ส่วนตัวค่ะนี่พี่วี หนูก็เห็นพวกพี่เพิ่นเป็นเอื้อยผู้หนึงนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดหยังพวกที่หนูดอกสิไปคิดแต่เพิ่นสิคิดให้เพิ่นสิเอาไกลกว่านี้ สิเอาอีหยังอุดรคือกัน
เออ
เบาดีเว้ย
อีหลีค่ะ
พวกอุดรก็เก็บให้ผู้
โอ้ดี
เบาดีน้ำโค้งมากินแน่
ลงคน
แมน
คนอุดรเก็บให้ผู้ลงคนซะ พวกฉันสิไปเอาผู้ละ
หรือว่าน้องข่ายบ่จักค่ะ
เนี่ยนะ
หรือว่าคนอยู่น้องข่ายบ่จักค่ะ
ไม่อย่างของเราแล้วบอกผู้ใด
เอา
แล้วบอกผู้ใดนี่อ่านคอมเมนต์เพิ่นกันดู
ฟังมาสดๆนะคะ
ปีน่ารักจ้ารีบมาแก้ข่าว
บ่สบายใจค่ะบ่สบายใจพี่ๆถ้าพี่ๆบ่สบายใจหนูก็บ่สบายใจคือกันค่ะ
แม่
พี่เพิ่นก็ซ้ำคนในครอบครัวนู่นนี่ล่ะค่ะ
เอาถามชุมฉันไป
ตารวมเลยน้องตารวมเลย
แอดบีต้องลดความสวยลงถึงจะมาเป็นประเด็นอ้าวเพื่อนว่าสินะเฮาสองคนเนี่ยพิมพ์
โอ้ ถ้าตกลงความสวยลง
เปล่าหัน
ถ้าถึงจะเป็นประเด็น
อย่าเปล่าหันมากดิล่ะ
แอดบีต้องลดความสวยลง
แม่น
หรือเขาต้องไปเพิ่มความสวยบนพี่
ไม่เราสวยอยู่แล้ว
แล้ว
เราต้องลดความสวยลงเพื่อที่จะเป็นประเด็น เขาคือจะสิดีกว่า
แต่ว่าหนูอะคิดอยู่พี่ผู้หนึ่งเนาะค่ะกะนี่ล่ะค่ะใกล้ๆกับ อุบลนี่ล่ะค่ะเพิ่นน่าสิมีดราม่าเนี่ยค่ะนี่ เพิ่นเป็นคนเงียบๆคือบ่ดราม่าให้เพิ่นคือมาดราม่าผู้นี้
แมน
เพิ่นเป็นคนบอกเป็นนั่นสิตายผู้นี้ค่ะ
แมน อีหลี เนาะ
เนาะ
แมน อีหลี
ขนาดว่ามันประเด็นฉันยังไม่ตอบเลยเอาแม่
ค่ะ
แอดไม่ต้องคิดมากนะคะเราเชื่อใจน้องกับแอดค่ะ
บ่
ค่ะ
ที่แรกหันก็บ่ได้จะคิดดอกค่ะมันแบบมันมาหลายเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
หนูก็บ่สบายใจค่ะไปอ่านคอมเมนต์แบบนั้นบ่แม่นว่าสิให้ปล่อยผ่านเด้อบ่ได้เดี๋ยวมันบ่มีผู้หนึ่งผู้สองก็ไปต่อมีผู้สามมีผู้สี่มันก็สิ
เมื่อดอกนู่นล่ะมันมีคอมเมนต์หนึ่งเราบอกว่าเราสิเศร้าติดตามเฮา
หั่น
เพิ่นอยากเบิ่งแล้ว
แม่นค่ะมันมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะ มันมีคอมเมนต์หนึ่งว่า สิเศร้าติดตามเนาะค่ะ สิ
นอนเฮากับย่านเป็นแบบว่าเพิ่นคือต่อไปอีกเรื่อยๆสินะ
แม่นค่ะ บ่อยากให้ผู้ใดผู้หนึ่งคิดแบบนั้นเนาะค่ะพอคิดแบบนั้นไปบอกผู้สองเนี่ยค่ะไปบอกผู้สองผู้สองก็สิคิดเนี่ยค่ะคิดแบบว่าถ้าบ่ออกมาชี้แจงนี่แฮงยาวค่ะหนูแฮงจักหนูเคยเป็นอยู่บ่ก็จะหนูบ่ออกมาไล่แบบนี้ดอก หนูสงสารพี่ๆเขาค่ะ นี่ค่ะเบิ่งหน้าพี่
เนี่ยอุ้ยย่าน
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งหน้าพี่
เอานี่มีผู้หนึ่งที่เป็นข่าวเขาตรงให้เล่าเด้มื้อนี้เราบอก
อันนี้ฉันขอสัมภาษณ์คุณหน่อยค่ะ
ดิฉันขอสัมภาษณ์คุณหน่อยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
เอ้า
เอาน้องลาถือให้เพื่อนเห็นนี่ เอาคุณอันนี้เขาข้อหาอายจริงๆอายก็อยากมานำแต่ว่ามื้อนี้อายเพิ่นบ่ว่างเนาะ รู้สึกยังไงกับที่คุณได้ตกเป็นข่าวกับแอดบีคะ
แอนบีค่ะ
เป็นหยังมันเป็นหยัง ถ้าก็หัวเราฉันจังสั้น
อาการเป็นยังไงบอกก็ดู เธอไปแสดงอีหยังให้ FC เพิ่นเห็นเขาไปลอยบายกันเตะ
เขาไปส่งสายตาบอก เขาไปส่งสายตามันบอก
โอ้ข่อยสิไปแสดงหยังอีก อ่ะข่อยถามเนี่ยข่อยไปแสดงหยังอีก
แม่เพิ่นตกข่าว
มี something
ซื้อคนเดียวกันควรใน YouTube
ช่ำตีหยังก่อน
ข่อยผิดหยังอันข่อยผิดหยังข่อยไปเฮ็ดอีหยังงง
บอกว่าคนเดียวกัน
เออ หรือว่าพวกฉันง่ามเกินไปวะเขต
โอ้
บ่มันต้องพี่บีลดพอลดก็ลดเด้อค่ะ
เห็น
พอลด
ข่อยสิไป
ลดอย่างลดความอ้วน ไม่ใช่ลดความอ้วน
<laughs> ลดความงามลดความงาม
อืม
บ่เจ้าหันน่ะหาเป็นงามเกินไปเห็นบ่ล่ะ
เออแม่แล้ว
เออ
มันแน่นอนอยู่แล้วเขต
สงสัยพวกฉันสามคนต้องเปิดตัวผู้ชายอย่างจริงจังแล้วล่ะ
แมน
ได้
อ้าวรบ
ได้หยัง <laughs> ได้หยังซะก่อน
บอเขาต้องไปเอาผู้ชายสนามแบดอย่างจริงจังแล้ว
ได้
เขาจังสิบ่เป็นข่าวเย่
แมน ไปตีแบดเลย
ไป ว่า ถ้าสมมติว่าข่อยไปตีกับผู้ชายจังซี่เขาก็สิบ่ว่าข่อยเป็นคู่เกย์บ่ซั่นน่ะ โอ้
กันแน่กันสิแม่น
เพิ่นเงิน ขนาดไปตีกับแอดมินไปตีกับผู้จัดการเจ้าของเท่ๆก็ยังคิดอยู่ข้อยก็งงคน มันเจ้าก็ได้
สงสัยผู้ฉันงามเปิดไปอีดีละเขตฉันต้องขอโทษ
อีแม่